สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานสัปดาห์ความปลอดภัยแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีครับ ในปีนี้โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็แปรไปตามเหตุและปัจจัยอะเนาะ อันดับแรกก็คือการไปจัดที่ Impact เมืองทองเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันไกล ไกลสำหรับคนที่อยู่ทางภาคตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นระยอง ชลบุรี นะครับ แล้วก็โซนที่อยู่บริเวณบางนา ซึ่งมี นิคมอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะและก็ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นบางพลี รวมไปถึงบางปู แล้วก็ที่ลาดกระบังนิคมอัญมณีต่างๆเนี่ย ซึ่งเขาใกล้และก็ทำเลที่ไบเทคบางนาก็น่าจะเป็นทำเลที่ เป็นย่านของอุตสาหกรรมที่มี หลายๆสถานประกอบการสะดวกมามากกว่านะครับ รวมไปถึงถ้ามาเดินเบื่อๆก็แวะไปเซ็นทรัล บางนา หรือไม่ก็ไปเมกะบางนาได้นะครับ ถ้ามองแล้วจริงๆทำเลตรงนั้นน่าจะ น่าสนใจมากกว่า แต่ก็ต้องเข้าใจครับ เพราะว่าถ้าเราจัดแต่ฝั่งทาง ตะวันออกหรือทางบางนาตรงนี้มากเกินไปฝั่งทาง แถวอีสานหรือว่าภาคกลางตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมาค่อนข้างลำบากไม่ว่าจะเป็นสระบุรี หรือไม่ก็อยุธยานวนครนะครับก็ผัดๆกันไปนะก็ต้องยอมรับ ก็เป็นเหตุให้คนค่อนข้างจะน้อยกว่าเดิม ส่วนอีกอันนึงที่ที่คนน้อยกว่าเดิมเนี่ยที่เป็นไปได้ก็น่าจะมาจากการที่ มีการระบาดของโควิดนะครับบางบริษัทก็ไม่สะดวกส่งคนมา รวมไปถึงบางคนก็ไม่กล้ามาก็มีเหมือนกันครับและที่มากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันสูง เพราะว่า เศรษฐกิจมันมีปัญหาครับการลดค่าใช้จ่าย มันก็เป็นเรื่องสำคัญรวมไปถึงคนที่จัดงานเนี่ยก็ยากที่จะลดราคาก็เลยเกิดปัญหามากมายเต็มไปหมด โดยสมัยก่อนผมไปที่ไบเทคเนี่ยมันจะมีพวกบูธยิบยิบย่อยๆบูธเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็น พวกขายกางเกงยีนขายเสื้อผ้าขายอะไรประมาณเนี้ยของกินนะ แต่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับทีมของแต่ละยุคและสมัยนะครับก็ไม่แน่ใจ มันก็อาจทำให้คนลดน้อยลงก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมสันนิษฐานนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่ การที่ มีรูปแบบในการเข้าสัมมนาในรูปแบบใหม่ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่น่าสนใจก็คือการ เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนอะสำหรับบางคนที่ จะมาเข้าสัมมนาแล้วก็ไม่สะดวกที่จะต้องมาเดินทางไกลๆเขาก็สามารถเรียนในรูปแบบออนไลน์ได้และที่สำคัญคือราคามันถูกกว่านะครับราคามันถูกกว่าจะนั่งจะนอนก็สามารถที่จะฟังสัมมนาได้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าเออทำไมคนมันน้อยจังก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าเอ้ยปีเนี้ยทางหน่วยงานที่จัดจัดไม่ดีไม่ work ถ้าเรามองดีๆมันมีเหตุและปัจจัยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ อ่าวัตถุประสงค์การคิดเห็นหลายๆอย่างที่ อาจจะเป็นมุมมองที่ต้องการที่จะกระจายพื้นที่ในการจัดงานให้มันครอบคลุมมากที่สุดนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่ผมไปสัมผัสงานเมื่อสามวันที่ผ่านมานะครับก็ไปออกบูธ ขายหนังสือนะครับก็อยู่ในบูธของน้องๆม.มหิดลก็ไปขอพึ่งพิงน้องๆช่วยเหลือนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมมาพูดคุยที่บูธนะครับแล้วก็มาคุยหลายๆอย่างทำให้เราเห็น feedback สำหรับหลายๆท่านที่เป็นสมาชิกในเพจ The Safety Coach หรือว่าที่ติดตามผมใน YouTube หรือในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆรวมไปถึงอาจจะเคยมีโอกาสได้ไปฟังสัมมนากันใน In-house หรือว่า Public ก็แล้วแต่นะครับก็มีหลายอย่างที่ทำให้ผมเกิดแรง แรงบันดาลใจที่ดีแล้วก็เกิดกำลังใจที่จะทำต่อรวมไปถึงวันนี้ครับเนื่องจากพอดแคสต์ก็ขาดความสม่ำเสมอไปวันนี้ก็กลับมาทำนะเนื่องจากเราก็ไปเติมพลังมา ก็มีน้องอ่าหลายคนนะครับที่มา ติดตามในเพจ The Safety Coach แล้วก็นำความรู้ที่ผมเขียนประสบการณ์ไปใช้งานแล้วมันก็ได้ผลนะครับได้ผลทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสบายขึ้นเงี้ยไม่ว่าจะเอาไปทำเรื่องของ Safety Talk หรืออาจจะไปทำเรื่องของประชาสัมพันธ์ข่าวสารหรือบางก็เอาไปทำงานจริงเป็นการกำหนดพฤติกรรมหรือว่าในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน คือผมฟังแล้วผมก็รู้สึกดีใจอะครับที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อผู้ที่ติดตามแล้วก็ช่วยให้วงการงานอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยในบ้านเราเนี่ย มันดีขึ้นก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ที่ทำขึ้นมาก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับเจอเรื่องดีๆครับก็คือมีน้องๆพี่ๆหลายคนมาที่บูธก็มาซื้อหนังสือมาขอลายเซ็นมาถ่ายรูปมาพูดคุยนะครับมันเป็นการเติมพลังให้กับ ผู้เขียนนะครับก็คือผมก็มองวันนี้ไปในฐานะของคนเขียนหนังสือนะ มันมีความสุขมีความสุขมากนะครับแต่อย่างที่บอกไปเนาะความสุขมันก็มักจะอยู่กับเราไม่ค่อยนานหรอกอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปนะครับผมยอมรับผมมีความสุขมากนะครับกับการที่ได้พบปะพี่ๆน้องๆแล้วก็เห็นทุกคนมีความสุขที่ได้เจอหน้ากัน ในวันสุดท้ายนะครับที่ผมเก็บของเสร็จแล้วเนี่ย เก็บของเสร็จแล้วผมก็รู้สึกโอเคกับหนังสือที่เราเอาไปวางจำหน่ายเนี่ยก็ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้ อาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็รู้สึกดีใจที่มีหลายคนสนใจผลงานเขียนของเรา ก็โอเคทุกอย่างจบละขณะที่มาที่ที่จอดรถนะครับแล้วก็กำลังจะออกรถ กลับบ้าน ก็มีรถปิกอัพคันหนึ่งครับขับมาแล้วก็มาปิดบริเวณที่ผมจะออกนะครับเพราะคงคิดว่า ไม่มีใครอยู่ในรถหรือถ้าผมจะออกก็จะได้เลื่อนรถ ได้คืออาจจะใส่เบรกมือไว้ให้ผมไปเลื่อนเอง แต่พอผมเห็นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวผมจะออกละผมก็เปิดไฟหน้าให้เขารู้ว่าผมจะออกเขาก็ถอยรถออกไปแล้วก็รอผมนะครับซึ่งขณะที่รอเนี่ยคือผมก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่คือไม่ว่าจะเป็นการถอดสูทเอากระเป๋าตังค์ออกจากกางเกงยีนนะครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเอามาหนีบที่คอนโซลรวมไปถึงตั้ง จี พี เอส กลับบ้านอันนี้คือ process นะครับก่อนจะขับขี่แล้วเราก็พร้อมก่อนที่จะออกเดินทาง ปรากฏว่าขณะที่เราทำอยู่เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าผมใช้เวลาไม่นานแล้วผมก็มี process ของผมก็ทำแบบนี้มาตั้งนานละ บางคนที่รอจอดรถอยู่เขาก็รอได้ครับแต่ปรากฏว่าไอ้รถปิกอัพคันเนี้ยจอดมาปิดเหมือนเดิมครับ จอดมาปิดช่องทางผมผมก็แปลกใจเอาเราเปิดไฟเราจะออกแล้วคุณมาปิดเราทำไม นะครับมาปิดเราทำไมผมก็ต๊อปไฟใส่ต๊อปไฟใส่เขาก็เห็นแต่เขาก็ไม่ออกเขาจะจอดปิดตรงเนี้ย ซึ่งผมก็แปลกใจมันเกิดอะไรขึ้นคือไฟผมมันไม่สว่างหรือไงผมก็เห็นมันก็เป็นสะท้อนยิงไปที่รถเขานะที่เขามาจอดขวางเรา ไอเราก็รู้ว่าน่าจะมีปัญหาละก็เลยเปิดกระจกแล้วก็ยิ้มครับพูดจาดีพี่ครับเดี๋ยวช่วยขยับหน่อยนะครับผมจะออกละเขาก็เปิดกระจกมาแล้วก็เสียงดังเลยครับ รอตั้งนานแล้วทำไมไม่ออกสักที เราก็เอ้า รอตั้งนานเหรอ เราก็มี process ของเราเวลาที่เราจะออกตัวนะครับจะออกรถเนี่ยก็ตามนี่แหละแล้วก็ทำแบบนี้ทุกครั้งเนี่ย ก็ทำมาหลายปีแล้ว ก็ไม่เห็นใครมันจะมีปัญหาเลย นะครับไม่เห็นมีใครมีปัญหาอะไรผมว่าระยะเวลาที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่ นะครับ ไม่ถึงสองนาที นะครับไม่ถึงสองนาทีผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนสมัยนี้มันใจร้อนจัง เกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยบอกครับว่าผมทำธุระอยู่ในรถพี่ นะครับสั้นๆสักพักหนึ่งเขาทำท่าแบบชุนเฉียวชุนเฉียวแล้วก็ถอยรถออกไป ไอ้อารมณ์แรกที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีอารมณ์เหมือนรู้สึกว่าโกรธครับ โกรธแต่โชคดีที่เราเห็นความโกรธก็เลยไม่ได้ลงไปมีเรื่องมีราวกันนะครับเห็นตัวเองโกรธแล้วก็คิดนึกในใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ เราก็ดับไฟแล้วก็จอดที่เดิม หรือทำเป็นกวนประสาทขับออกไปแล้วก็ถอยกลับมาที่เดิม ไม่ให้เข้า แต่ด้วยความที่อามีสติอยู่ ก็คิดว่าเออเราไม่ควรที่จะไปมีปัญหากับใคร เวลาโกรธเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือ อย่าแสดงออก อย่าให้อารมณ์มัน นำพฤติกรรมแย่ๆออกไปนะครับ ก็เลยอ่ะโอเคช่างมันก็ปิดกระจกแล้วก็ขับรถออกไป แต่มันก็จะมีความกรุ่นกรุ่นรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ยังมีสติที่ทำให้นึกได้ว่าเออเนี่ยสามวันที่ผ่านมาเราเจอเรื่องดีๆ อันนี้มันก็เป็นเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องปกติ มันจะดีทุกวันเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามองจริงๆนี่คือว่าโคตรโชคดีและสามวันมีความสุขมาก เจอพี่ๆน้องๆ เจอคนที่เขาแบบ อ่ารู้สึกดีกับเรานะครับ ก็คิดว่าเออเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนจุดดำบนกระดาษขาว เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ช่างมันนะครับ แต่ถามว่าความโกรธมีไหมมี แต่ก็พยายามมองโลกตามความเป็นจริง คือจิตใจมนุษย์เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีความอยาก มันมีกิเลสที่อยากจะให้เกิดนู่นเกิดนี่ แต่ถ้าพอมันไม่มีกิเลสเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ท้าทายเข้ามาก็คือพวกมารนะครับ อาจจะมีมารเข้ามาทำให้แบบเราเกิดอาการเป๋ทั้งๆที่สติเราเข้ามาแล้ว ก็หมายความว่าต้องเพิ่มพลังสติมากขึ้นด้วยการมองโลกตามความเป็นจริง ผมก็มองว่าอ่ะโอเค ก็เราขับออกมาจากเมืองทองแล้วนะ ตอนนี้เราทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นละ ทุกอย่างจบละ ส่วนไอ้คนที่มันอารมณ์เสียเนี่ยอ่านั่นเรื่องของมันละ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเรา เขามาเที่ยวแต่ปรากฏเขามีความทุกข์อ่ะไม่เกี่ยวกับเราละนะครับ ฟังแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการผาภาระหรือว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย หรือมองว่าเราไม่มีเมตตา แต่ผมมองว่าในอารมณ์คนที่กำลังโมโหเนี่ย บางทีการที่เราจะปุ๊บปั๊บมาเมตตาทันทีเนี่ย ผมว่ามันยากนะ และมันเป็นการที่เรากำลังปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองเนี่ย ซึ่งมันเป็นการกด เป็นการเก็บ เป็นการหลอกตัวเอง ผมว่ามันบางอย่างมันต้องกลับเข้าไปเห็นนะนะ เห็นว่าโกรธก็โกรธ แต่สุดท้ายก็คืออาก็เรื่องของเขา ก็คือวาง แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอจิตสงบค่อยกลับมาเมตตาว่าเออเขาคงจะรีบ เขาคงกำลังอ่าจะมาช่วยบูธต่างๆที่เขาออกบูธเนี่ยมาเก็บของ ก็เป็นไปได้ พอเริ่มจิตสงบมันก็เริ่มเกิดเรื่องของอาเมตตาเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันมาฝึกเรา ผมได้เรียนรู้หลายครั้งแล้วครับ เวลาที่เราทำอะไรดีๆ หรือบางทีเราเริ่มที่จะฝึกภาวนารวมไปถึงช่วยเหลือคนอื่นมากๆเนี่ย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับ แต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มาทดสอบ นะครับ เหมือนกับเป็นครูมาทดสอบว่าเออเนี่ย เราจะสามารถ handle ไอ้สภาวะแบบนี้ได้หรือเปล่า ก็เลยอยากจะแบ่งปันกันนะครับว่าก็คงมีหลายท่านนะที่มาออกบูธแล้วมาเจออะไรก็ตามแล้วมีความสุข แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะมีอะไรเหวี่ยงเข้ามาหาเราให้เราได้ทดสอบตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะแบ่งปันไอ้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่า ได้เรียนรู้ว่าในชีวิตจริงมันไม่ได้มีเรื่องดีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ซึ่งเวลาผมพูดแบบเนี้ย ก็ต้องมีคนบอกว่าโอ๊ยเรื่องแบบนี้อาจารย์ปราโมทย์จะมาพูดทำไม ใครๆก็รู้มันไม่มีหรอกทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรู้เนี่ยกับรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะครับ นะ รู้เนี่ยมันก็แค่รู้แต่ว่ารู้สึกเนี่ยโอ้โหมันได้กลับเข้าไปเห็นตัวตนกลับไปเห็นความรู้สึกของเราความโกรธความมีเมตตาหรือไม่ก็ความฉุนเฉียวความหงุดหงิดเนี่ยพอมันเห็นแล้วมันเริ่มจะรู้แล้วก็สำคัญมากเมื่อเรารู้สึกตัวเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะกำหนดพฤติกรรมของเราได้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์มากนะครับอันนี้ก็จะสอดคล้องกับเรื่องของ mindful นะครับ mindfulness ซึ่งเป็นคอนเซปต์ตัวแรกเลยเนอะสำหรับงานสัปดาห์ความปลอดภัยแห่งชาติในครั้งนี้นะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ mindfulness ซึ่งเป็นพื้นฐานของสติถ้าเราทำงานอย่างมีสติเราจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเรามีสัมมาทิฏฐิเรามีความคิดเห็นความเชื่อที่มันถูกต้องติดกระดุมเม็ดแรกถูกที่เหลือมันก็ถูกทั้งหมดนะครับมีโอกาสถูกทั้งหมดนะอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับเป็นข้อคิดที่ดีโดยเฉพาะให้มันสอดคล้องกับหลักการสำหรับงานสัปดาห์ความปลอดภัยครั้งที่สามสิบสี่วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาฟังสัมมนาในเรื่องของ Safety Mindset ที่ผมพูดในระยะเวลาสั้นๆประมาณสี่สิบนาทีรวมไปถึงทุกท่านที่แวะมาที่บูธเดินมาพูดคุยมาขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็นแล้วก็หลายท่านที่ไม่ได้มาเจอตัวจริงแต่ว่าก็ได้เรียนในรูปแบบออนไลน์นะครับขอบคุณจริงๆนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม The Safety Coach Podcast แล้วก็ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ